สิบเจ็ด นี้นะครับ ทางด้านของตำรวจภูธรภาคสี่นะครับได้มีการกำหนดเป้าหมายในการขณะนี้ทางด้านของท่านประธานนะครับได้เดินทางมาถึงภายในงานแล้วครับจะได้เข้าสู่ในลำดับขั้นตอนต่อไป
กำลังพลทั้งหมดแถวตรง ยกอก อึบ เป็นผู้ควบคุมแถวนำกำลังพลในตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และกู้ชีพกู้ภัยมาณที่รวมพลเพื่อปล่อยครับ
เรียนพลตำรวจและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรช่วงวันหยุดยาวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์สวัสดิ์ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวรายงานการปล่อย
จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น
สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนเชิญท่านได้กรุณาให้โอวาทและทำพิธีปล่อยแถวสายตรวจ
การสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ ท่านผู้กำกับการสืบสวน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการ
ในพื้นที่ ตลอดจนอย่าละเลยการเข้มงวดกวดขันจับกุมการที่ได้เสียสละ เวลาความสุขส่วนตัวและทุ่มเทอุทิศความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หวังเป็นอย่าง และขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด
นะครับที่ได้นำกำลังพลนะครับเข้ามา ร่วมในการระดมกวาดล้างอาชญากรรม รวมถึงนะครับ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับเป็นภาพที่แสดงเห็นถึงความร่วมมือ ประเทศไทยรวมเลือชาติไทย รวมจิตรวมใจ รักไทยไว้คงมั่น ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับมีการระดม ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในพร้อมกันในวันนี้ทั้ง สิบสอง ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ซึ่งในวันนี้ ได้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมณที่ตั้งหน่วยโดยได้มีการประสานบูรณาการการปฏิบัติกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และป้องกันอาชญากรรมรวมถึงรายงานผลการปฏิบัติและการปล่อยแถวระดมกวาดกับเจ้าหน้าที่ในภาคส่วนต่างๆอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับกว่า หนึ่งร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เกิดการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับที่มีส่วนได้นำกำลังพล ในส่วนของหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมปล่อยแถวเพื่อที่จะแสดงศักยภาพภาพเหล่านี้นะครับจะปรากฏต่อสื่อมวลชน เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้รวมถึงการอำนวย